และด้านข้างนะครับของตัวเรือเนี่ยจะมีรางสไลด์นะครับรางสไลด์นี้เนี่ยเราสามารถติดตั้ง GPS เรดาร์ โซน่า GoPro นะครับได้ทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย และสำหรับนักตกปลามืออาชีพนะครับที่ต้องการจะออกทะเลและต้องการติดเรดาร์สแกนหาปลานะครับสามารถติดตั้งได้ในเรือ X10 รุ่นนี้นะครับก็คือบริเวณจุดด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีช่องทะลุไปจนถึงด้านท้องเรือนะครับเราติดเรดาร์นะครับก็ตีตั้งจอบริเวณตัวรางสไลด์ก็ได้ หรือว่าตั้งบริเวณตัวรางด้านหน้านะครับเราสามารถ DIY ติดตั้งเสริมได้ และในส่วนของบริเวณที่ยืนนะครับเรามีการติดตั้งแผ่น EVA นะครับช่วยกันลื่นในจังหวะที่เรากำลังยืนตกปลาหรือว่ายืนทำกิจกรรมอยู่บนตัวเรือนะครับแผ่นนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ลื่นในขณะที่เรายืน ที่พักเท้าและหางเสือนะครับคือจุดเดียวกัน เราสามารถปรับโดยการที่เรายกสลักขึ้น แล้วเราก็สไลด์ ตัวรางนะครับเข้าออกปรับเข้าใกล้นะครับ ถ้าเราต้องการจะชันขาขึ้น หรือว่าถ้าเราขายาวนะครับ เราก็สามารถสไลด์ออกไปให้ไกลมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ปรับสรีระในการยืนของเราได้ และเมื่อเราต้องการจะใช้งานหางเสือนะครับ เราทำการยกตัวบังคับหางเสือขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเรากดลงไปนะครับ ตัวหางเสือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามเท้าที่เรากดเลย หูจับด้านข้างนะครับ ก็เป็นแบบพลาสติกที่มีกันลื่นนะครับ ทั้งสองฝั่งช่วยให้เรายกเรือเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ และไฮไลท์สำหรับรุ่น X10 นะครับ อย่างที่บอกตอนแรกว่าเป็นเรือสำหรับนักตกปลานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราตกปลาอยู่เนี่ยมือของเรานะครับจะต้องดูแลทั้งไม้พายทั้งเบ็ดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการใช้งานที่ไม่สะดวกนะครับ เราก็เลยใส่ที่ล็อกไม้พายนะครับ ที่อยู่ทางด้านข้างนี้นะครับ เราสามารถล็อกไม้พาย เสร็จแล้วเราก็ตกปลานะครับ อิสระด้วยมือทั้งสองข้างได้